คันนี้ไม่ขายถ้าข้างบ้านถามไปออกรถจากไหนออกรถจากป๊อปตายครับไม่กล้าเดินแล้วเซ็นทรัลนะป๊อปอายเนี่ยว่างไม่ได้ครับว่างเมื่อไหร่เติมเมื่อนั้นนะครับเหมือนที่บอกครับพี่ออกรถกับป๊อป10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มนะครับวันละรถเอาแบงค์10มาแลกได้อีก100,000นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ป๊อปเติมอะไรมาบ้างมาอีกแล้วครับ X Series เป็นไงขายปั๊บเติมปุ๊บผมบอกก่อน4ประตูออกรถ10 บาทครับผมครึ่งปีแรกนะครับจัดไปงวดหลักพันไม่ถึงหมื่นด้วยแคบผมออกใหม่8ขายครึ่งเดียวเหลือ4ครับไททัน4ประตูก็มีเหมือนกันนะครับออกใหม่เกือบล้านผมขายครึ่งเดียวครับ500,000กว่าพอคันนี้ไม่ขายถ้าข้างบ้านถามไปออกรถจากไหนออกรถจากป๊อปตายครับไม่กล้าเดินแล้วเซ็นทรัลนะป๊อปอายเนี่ยจัดไปครับพี่วันละรถครับออกรถ10 บาทเงิน100,000แม็ก1ชุดครับพี่อเมร่าเป็นไงพี่เหมือนที่บอกครับเป็นเหมือนทางเลือกลองเลือกดูเอาครับออกรถกับป๊อป10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มแต่งหนักจัดเต็มให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มแม็กก็ลงให้สเกิร์ตลงให้แม็กลงให้แต่งทุกคันครับโอ้โหลงแม็กทุกคันนี่นะครับคือสุดยอดของผมแล้วใครอยากได้เหมือนที่บอกครับ10 คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็โทรมาแล้วที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์มาที่ @popk ครับคิดอะไรไม่ออกก็คอมเมนต์ว่าสุดจัดก็ได้นะครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok สามเหลี่ยมออโต้หรือป๊อปไอสามเหลี่ยมออโต้ขอบคุณมากครับ